การขับเคลื่อนโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 ตามดำริพระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 3 มอบหมายให้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 เป็นประธานดำเนินโครงการสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 ในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยทั้ง 4 จังหวัดโดยมีลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี ในช่วงบ่ายของวันที่ 11 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมา เวลา 13:30 น.คณะสงฆ์จังหวัดอุทัยธานี ส่วนราชการ ประชาชน ชาวบ้าน บ้านหนองขาม ตำบลเมืองการุ้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ถวายการต้อนรับท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 3 ประธานโครงการสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาค 3 ได้นำปัจจัยจำนวน 200,000 บาท พร้อมอิฐบล็อกจำนวน 1,500 ก้อน เพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการในการสร้างบ้านให้นายอรุณอ่อนสะอาด ผู้เป็นคุณตาของนายวรวุฒิเกิดเมฆนักเรียนโรงเรียนการุ้งวิทยาคม อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี โดยมีพระวชิระสุตตสุนทร รองเจ้าคณะจังหวัดอุทัยธานี เป็นผู้รับมอบ
คือโครงการนี้หลวงพ่อพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคมท่านมีโครงการสังฆประชานุเคราะห์เนี่ยเพื่อที่จะให้พระเนี่ยดูแลญาติโยม ก็มีโครงการที่ให้สร้างบ้านให้แบบนี้ ครับ ไปดูคนที่เขาด้อยโอกาสจริงๆสร้างบ้านให้และท่านก็มีงบประมาณมาให้ 200,000 บาท เพราะว่าเราจะได้ไม่ฟุ่มเฟือยเกินไปเพราะว่าท่านออกตังเองนะ ตังคณะสงฆ์ที่คณะสงฆ์ได้ช่วยวัดเนี่ยหรือว่าท่านเก็บจากพระไปเนี่ยท่านก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์อะไร เอามาให้เกิดประโยชน์กับประชาชน ผู้ด้อยโอกาสนะ วันนี้ก็ถือโอกาสเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมอบให้ 200,000 ก่อนแล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ย มันไม่พอใครที่บริหารเก่งๆเหมือนกับเลขาอำเภอเนี่ยเขาบอกของเขาพอหลังเนี้ยเลยขอ 200,000 200,000 ก่อนแล้วผมอนุมัติว่ายังมีหลังอื่นๆที่รอเราอีกไงถ้าหลังนี้มันพอ 200,000เราก็จะสร้างเพิ่มไปเรื่อยเนี่ยหลังเนี้ยพอแล้วเนี่ยเหมือนอาตมารู้เลย รู้อยู่ในใจรู้แห่งความดีนี่แหละจึงทำให้ ได้มาสร้างบ้านหลังโน้นต่อเอางั้นผมขอมอบให้กับหลวงพ่อรองจังหวัดเพราะท่านดูแลอยู่ในเขตนะครับ200,000 บาทนะครับช่วยเป็นพยานด้วยนะครับ
ในวันนี้ท่านเจ้าคุณดร.พระโสพลพัฒนาคุณได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการสร้างบ้านตามรูปแบบการสร้างบ้านของคณะสงฆ์ภาค 3 ที่กำหนดไว้ด้วยงบประมาณที่กำหนดให้ซึ่งเป็นบ้านหลังที่ 4 ของอำเภอบ้านไร่และเป็นหลังที่ 13 ของจังหวัดอุทัยธานีการจัดสร้างบ้านบ้านเลขที่ 142 หมู่ที่ 11 ตำบลเมืองการุ้ง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีการจัดสร้างบ้านในครั้งนี้โดยการทำงานของคณะสงฆ์ที่รับผิดชอบโดยมีพระครูอุดมภัทรมงคลเลขานุการเจ้าคณะอำเภอบ้านไร่เจ้าคณะตำบลหูช้างเจ้าอาวาสวัดอุดมสุขอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีเป็นผู้ดูแลจัดซื้อจัดจ้างโดยการจัดซื้ออุปกรณ์ก่อสร้างรวมถึงการดูแลจัดจ้างช่างในการสร้างบ้านหลังนี้ด้วยตัวของท่านเองเพื่อให้การสร้างบ้านหลังนี้เป็นไปตามแผนงานให้แล้วเสร็จตามงบประมาณที่กำหนดไว้
การจัดซื้อจัดจ้างนี้พระอาจารย์จัดการอย่างไรคะ
ก็ในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ในการดำเนินการก่อสร้างอาตมาก็เป็นผู้ดำเนินการจัดซื้อเอง
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยส่วนค่าช่างนี่ก็ตีเป็นค่าแรงเหมาอย่างกรณีที่เราไปซื้อวัสดุในการก่อสร้างเนี่ยฮะ นะเราซื้อวัสดุแล้วเอามาลงที่บ้าน นะมันก็เป็นคำถามที่ทางร้านวัสดุเขาสงสัย ว่าเราเป็นพระเนี่ยทำไมเราสั่งของไปลงที่บ้านนะก็ได้เล่าความเป็นมาของโครงการสร้างสังฆประชานุเคราะห์ของคณะสงฆ์ภาค
ค่ะ
3ให้ทางร้านเขาได้รับทราบ นะทางร้านก็เห็นความสำคัญแล้วก็อยากจะร่วมบุญในส่วนนี้ด้วย อย่างกรณีหลังที่กำลังดำเนินการอยู่ณขณะนี้นะครับ
อืม
นะก็ได้รับบริจาคเหล็กมาส่วนหนึ่งแล้วก็อีกร้านหนึ่งก็ได้ถวายมอบเสาปูนนะฮะที่เอามาใช้ในการก่อสร้างบ้าน อีกส่วนหนึ่งด้วยก็ไม่ได้ซื้อทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ นะคะก็ถือได้ว่าเราได้ความร่วมด้วยช่วยกันกับชาวบ้านด้วย
ใช่
นะคะโดยมีคณะสงฆ์เป็นผู้นำทางเนาะ
ก็ช่างเขาประเมินระยะเวลาในการก่อสร้างไว้ประมาณ1เดือนตอนนี้ก็ประมาณทำไปได้10วันแล้วโยมงบประมาณ 200,000 บาท
ค่ะ
การทำงานของคณะสงฆ์ภาค 3 ในวันนี้เราจะเห็นได้ถึงความเป็นบวรบ้านวัดโรงเรียนหน่วยราชการผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านต่างก็มาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านที่ได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ภาค 3 และได้กล่าวชื่นชมคณะสงฆ์ภาค 3 ที่ได้เมตตาต่อญาติโยมชาวพุทธที่เดือดร้อนที่อยู่อาศัยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
วันนี้อาตมาภาพก็ขอ แสดงความยินดีกับเจ้าของบ้าน และก็ขออนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อภาคนะฮะหลวงพ่อ พรหมกวี และก็พระสงฆ์ทุกรูปที่ได้มาร่วมกัน ท่านผู้กำกับก็เพิ่งมาอยู่ที่นี่ใหม่ ๆ แล้วก็ได้มาร่วมบุญร่วมแสดงความยินดีกับทางคณะสงฆ์แล้วก็ชาวบ้านหรือว่าครูบาอาจารย์นายกอบตต่างๆนานาเนี่ยที่มีตัวแทนมาเนี่ยโครงการนี้ท่านเห็นเป็นยังไงฮะ
โอ้ครับ ก็กับนมัสการท่านเจ้าคุณนะครับ แล้ว พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายใหม่นะครับ ปกติในอดีตเราจะบริจาคเงินสร้างวัดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราได้เห็นพระสงฆ์ท่านเอากลับมาสร้างบ้านให้กับ
<chuckles>
ชาวบ้านด้วยกันนะครับ
ค่ะ
มันเป็นมุมกลับย้อนกลับมานะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็มาเริ่มต้นที่ในที่นี่ด้วยนะครับ ผมก็เห็นว่า เป็นโครงการที่น่ายินดีนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับบ้านหลังนี้ด้วย แล้วก็เห็นว่าเป็นเด็กที่เหมาะสมอย่างที่ท่านผอ.ท่านได้ชี้แจงไว้นะครับ
ก็
ค่ะ
ก็ต้อง
มาหน่อยดิ
ฝากพวกเรานะครับ ก็ศาสนานะครับยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่นะครับ
สรุปหน่อยท่านนะ
ก็ยังช่วยเราช่วยกันทนุบำรุงศาสนานะครับ เพื่อให้พุทธศาสนาของเราเนี่ยได้ยั่งยืนต่อไปนะครับ ซึ่งท่านก็เห็นคุณค่าของชาวบ้าน ท่านก็ยังย้อนกลับมาช่วยดูแลชาวบ้านครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนที่อยู่ณที่นี้นะครับ วันนี้เรามาแสดงความยินดีร่วมกันที่ ถือณจุดนี้ที่เดียวนะครับ คือเด็กโรงเรียนกรุยาคม ได้บ้านหลังใหม่นะครับและเด็กสมควรที่จะได้เพราะว่าเป็นเด็กที่ดี มีความประพฤติที่ดีเป็นชุดกรรมการนักเรียนนะครับ โดยหลวงพี่เดี่ยวท่านไปสอนท่านก็สัมผัสได้ว่านักเรียนเป็นคนที่ดี แล้วก็โดยการชี้นำของท่านพระครูวัดอุดมสุขด้วยนะครับก็ขอบคุณด้วย แล้วก็เป็นที่มาที่ไปของ เด็กได้บ้านในวันนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ทุกอย่างมีที่มาที่ไปชัดเจนแล้วก็ เด็กจะได้บ้านที่ดี อยู่กับ ครอบครัวต่อไปครับขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้าน หลังใหม่นะครับ เพราะว่า ด้วยความเมตตาของหลวงพ่อภาคเจ้าคณะภาค3และคณะสงฆ์ในเขตภาค3นี่ได้มีจัดโครงการสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์นะครับ
เรียกมาเลย มาพูดใครมาพูดเลยเพราะ รัชดานี่เก็บ
ผมมองว่านอกเหนือจากที่จะได้บ้านหลังใหม่แล้วผมมองว่ามันเหมือนได้ชีวิตใหม่นะ
ภาพเก็บคำพูด
ค่ะ
ครับ ครอบครัวจะได้มี ชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นมีบ้านที่อยู่เป็นที่อาศัยคุ้มครองของเราเนี่ยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านหลังใหม่ด้วยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วน หรือว่าโครงการนี้ไม่ใช่มีโครงการเดียวนะสร้างบ้าน แต่ลพบุรีเนี่ย มีโครงการแผนรองรับอุบัติภัยที่เกิดขึ้นในวันข้างหน้า คือโครงการ100ร้อยดวงใจ เงิน100 บาท จะดูแลบ้านญาติโยมให้เมื่อเกิดอัคคีภัยวาตภัยทุกภัย แต่ถ้าเกิดไฟไหม้หมดหลังเนี่ยจะจ่ายให้100,000 บาท เงิน100 บาท อันนี้เป็นแผนรองรับของคณะสงฆ์มีจังหวัดเดียวที่เริ่มต้น ตอนนี้ก็เจ้าคณะภาคก็บอกว่าอยากจะให้ขยายไป4 จังหวัดเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนครับ
คำว่าบวรนะครับ บ้านวัดโรงเรียนวันเนี้ย มาอยู่ด้วยกันคือหนึ่งให้กับทางเด็กนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นเด็กที่เรียนดีนะครับ คือเป็นโครงการที่ผมมองแล้วเนี่ยนะครับ ดีมากตั้งแต่ผมเป็นกำนันมาแล้วก็มาเป็นสจนะครับ เพิ่งเห็นโครงการทางคณะสงฆ์นะครับ ที่ยากไร้และก็ผู้ที่ไร้ที่อยู่อาศัยนะครับคำว่าบวรก็สรุปรวมแล้วก็บ้านวัดโรงเรียนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
พอพระมาดำเนินการแป๊บเดียวเองครับ คือไม่ถึงอาทิตย์ครับ
อืม
ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เร็วขนาดนี้ครับ
อื
ใช่ครับ
มเนาะแล้วมีอะไรที่อยากจะบอกกับคณะสงฆ์ไหมคะที่ท่านเมตตา
ขอบคุณมากเลยครับถือนับว่าเป็นบุญของผมแล้วก็ครอบครัวมากเลยครับที่มีทางคณะสงฆ์ได้มาจัดทำบ้านให้ครับ
หนูคิดว่าหนูจะทำอะไรตอบแทนคณะสงฆ์บ้าง
ถ้ามีโอกาสก็จะช่วยสนับสนุนเรื่องนี้ครับ ถ้าผมมีโอกาสแบบมีเงินหรือมีอะไรเงี้ยครับ ก็จะสนับสนุนให้กับเรื่องที่ไปช่วยเหลือบุคคลอื่นอีกอะครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ขอฝากญาติโยมไว้ด้วยนะแถวนี้นะ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันดูแลกัน
ซึ่งเราจะเห็นถึงการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดความผาสุกของบ้านเมืองต่อไป และขอขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรเมืองการุ้งอำเภอบ้านไร่ ที่มาอำนวยความสะดวกให้กับคณะสงฆ์และทุกหน่วยงานที่มาร่วมมอบปัจจัยในครั้งนี้ คุณผู้ชมจะติดตามการดำเนินงานในการสร้างที่อยู่อาศัยของคณะสงฆ์ภาค 3 โดยมีลพบุรี สิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานี ทั้ง 4 จังหวัดนี้ได้ ในที่นี่เศรษฐีเรือทอง สำรวยแสงม่วงถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงาน
จากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย พบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ